อุ้ยน่ากินมากเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะก๋วยเตี๋ยวเรือ ไป นี่เนื้อ เนื้อต้มจ้ะอยากกินเตี๋ยวเรือ ส่วนเนื้อสดก็ใส่เส้นลงไปเลยจ้ะ เนื้อนี่ก็โฟเส้นไว้นานมากซองเขาก็จะมีผงผงปรุง เตี๋ยวเรือมาให้ด้วยเนาะใส่เข้าไป โอ้ย จ้ะ พอเส้นเริ่มสุกเนาะนี่ ผักบุ้งที่มี เหลืองแล้ว <laughs> โอเค อืมน่ากินอ่ะ จ้ะมา ชแวบเขาให้อู้ไป เพิ่มความแซ่บ ว้าว เตี๋ยวเรือนะจ๊ะเนื้อเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย